สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดมินจะพาทุกคนไปดูบ้านแบบว่าสวยมากเลยนะคะ ทุกคนก็คือแบบว่า แอดมินอะเวลาเห็นบ้านหลังนี้รู้สึกว่า คิดว่าแบบว่าต้องใช้ ID สอง ID แน่เลยทำไมบ้านของเขาแบบว่าสวยมากขนาดนี้นะคะ แต่ว่าเราใช้แค่ ID แค่ ID เดียวนะคะ ทุกคนอะตอนนี้เดี๋ยวแอดมินจะวาง ID ให้ก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าบ้านของเราแบบว่าโคตรจะสวยแล้วมันเป็นแบบไหนไงคะทุกคนแบบว่าแอดมินเคยเจอแบบว่า นึกไม่ถึงอะว่ามันเขาใช้แค่ ID เดียวอะไรประมาณนี้ไงคะทุกคนแบบว่ามันสวยมากๆจริงๆนะคะอะตอนนี้เราก็ต้องต้องแบบว่า ไปหน้าบ้านก่อนนะคะ ก็คือบ้านหลังนี้นะคะ ทุกคนที่แบบว่าแอดมินบอกว่าบ้านหลังสวยมากแบบว่าโคตรจะ perfect มากทีเดียวเลยนะคะ ทุกคน อ่ะตอนตรงนี้เป็นทางเข้าอ่าใช่แล้ว ตรงนี้เป็นทางเข้านะคะ โอ้ยบ้านหลังนี้แอดมินเวลาเจอแล้วแบบรู้สึกว่าโอ้โห นางเอกไปไหนล่ะ แอดมินรู้สึกว่าทำไมมันสวยขนาดนี้นะคะ ทุกคนเราใช้แค่ ID เดียวนะคะ ทุกคนแบบว่าได้บ้านแบบว่าสวยขนาดนี้นะคะ อ่ะตอนนี้เราก็ขอเปิดไฟสว่างบ้านก่อนนะคะ ทุกคนถึงจะเห็นแบบว่าเขาจะ perfect ขนาดนี้ไงคะทุกคนบ้านหลังเนี้ยแอดมินแค่ได้เจอแบบว่าโอ้โหทำไม เขาทำแบบว่าละเอียดละอันมากแบบว่าสวยมากเลยนะคะ ทุกคนคะบรรยากาศดูสิคะ มันติดริมทะเลด้วยอะตรงนี้เป็นอะไรเอ่ยสวยมากดูไปมันแปลกตาดีนะคะ ทุกคนสวยมากก็แบบว่า เขาแบบตั้งใจทำแบบแบบว่ามันได้ดีที่สุดเลยนะคะ ทุกคนแบบ แอดมินก็ขอชมคนที่ทำบ้านหลังนี้นะคะ แบบ เขาแบบตั้งใจทำได้สวยมากค่ะเขาแบบว่าคิดดูนะคะ ทุกคนถ้าทุกคนได้เห็นเนาะแบบว่าทุกคนก็น่าจะคิดเหมือนแอดมินอะเขาต้องใช้ ID สอง ID แน่เลยแต่ไม่ใช่นะคะเขาวางแค่ ID เดียวค่ะแบบ โคตรจะสวย perfect มากเลยนะคะ ทุกคนอะตอนนี้เราก็ขอแบบว่าชวนพระเอก ให้พระเอกเราตามเราไปนะคะ ทุกคนแอดมินวันนี้แต่งตัวรู้สึกว่าเหมือนแม่บ้านจังเลยอะ แบบว่าสไตล์แม่บ้านของแบบ บ้านคนรวยไงคะทุกคนแบบว่าต้องแต่งตัวสไตล์นี้หรือเปล่า รถสองคันนี้ก็ดูหรูหรามากค่ะ ทุกคนสวยจริงๆเลยอะแบบว่า แอดมินก็เจอบ้านหลังนี้รู้สึกว่ามันปลื้มมากเลยนะคะ ทุกคนแบบไม่ค่อยจะปลื้มมานานแล้วนะคะ ทุกคนโอ้โหสวยมากจริงๆนะคะนี่เป็นสระว่ายน้ำของเขาไงคะทุกคน สระแค่สระว่ายน้ำนะคะ ทุกคนก็คือแบบมันใหญ่และสวยมากค่ะอ่ะเมื่อกี้แอดมินกดโดนอะไรก็ไม่รู้ขอโทษด้วยนะคะ ทุกคนที่รบกวนอะไรประมาณนี้เนาะ อ่ะตอนนี้เราก็ขอไปดูข้างในกันเลยนะคะว่า จะสวยขนาดไหนไงคะโอ้ยทุกคนแบบว่าหน้าบ้าน ของเขา สวยมากแต่ว่าข้างในเขาก็จัดแบบว่ามันโอเคเลยนะคะทุกคนโต๊ะทานข้าวของเขาทานได้ทั้งแปดคนแน่แบบว่าถ้ามีแบบมีใครมาอีกก็ได้ก็แล้วแต่เขาก็จัดโต๊ะเพิ่มอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้เป็น ห้องครัวของเรานะคะทุกคนโอ้โห สวยมากเลยนะคะทุกคนบ้านหลังเนี้ยแบบว่าชอบสุดๆเลยนะคะ ดูชอบบรรยากาศข้างนอกนะคะทุกคนโอ้โห แบบว่า ทุกคนคิดดูนะคะว่าถ้าเราแบบได้มาอยู่แบบว่าบรรยากาศแบบนี้ได้มาอยู่แบบบ้านแบบเนี้ยทุกคนจะรู้สึกแบบว่ามัน มันโคตรจะ perfect มากเลยนะคะทุกคนมัน แบบว่าพูดเป็นคำพูดไม่ได้เลยนะคะทุกคนแบบว่ามันสวยมากนะคะตรงนั้นก็ปลูกต้นไม้ตรงนี้เป็นหน้าบ้านของเรานะคะทุกคนอ่ะตอนนี้เราก็แบบ เฮ้ยอยากให้ทุกคนแบบมารีวิวมากเลยอะแบบ มันบ้านบ้านบ้านมันสวยมากขนาดนี้นะคะทุกคนก็เลยแบบว่าอยากให้ทุกคนมารีวิวกันนะคะ แบบมาทำละครก็ได้หรือว่ามารีวิวเหมือนแอดมินก็ได้นะคะทุกคนอ่ะตอนนี้เราก็เดี๋ยวจะไปขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะว่าข้างบนของเขาจะจัดแบบว่าอลังการกว่านี้หรือเปล่าว่าจะแบบว่ามันจะ perfect ขนาดไหนคะทุกคนอ่ะตอนนี้เราก็ขึ้นมาข้างบนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะตอนนี้เราก็ขอดูแถวนี้ก่อนว่ามันเป็นอะไร อ๋อห้องนอนของเขานะคะทุกคนแบบห้องนอนของเขาเขาจะแบบ เขาจัดแบบว่าธรรมดาธรรมดานะคะทุกคนแบบว่าเขาจะไม่ซีเรียสอะไรมากมายนะคะเขาแบบไม่ค่อยจะเน้นสีนะคะทุกคนอันนี้ก็มีแบบห้องนอนของเขาก็มีแบบว่าเออมีห้องน้ำอยู่ข้างในแล้วก็มีโต๊ะแต่งตัวมีแบบที่วาง ของแบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็มีแบบโต๊ะทำงานมีตู้เสื้อผ้านะคะก็ถือว่าก็โอเคของเขาเหมือนกันนะคะทุกคนเขาจัดแบบว่าแต่แอดมินอาจจะชอบแบบว่าหน้าบ้านมากเลยแบบว่าเขาจัดแบบ มันสวยฮะ ดูสิคะทุกคนอ้าตรงนี้เป็นระเบียงออกมาข้างนอกเหมือนกันแต่บรรยากาศโคตรจะ perfect มากเลยนะคะทุกคน ดูสิคะโซฟาของเขาแบบว่ามันใหญ่อะมันยาวนะคะทุกคนมันสวยอะแบบ เขาเข้าใจจัดมากบ้านหลังนี้แบบ เป็นบ้านของเศรษฐีเลยแหละนะคะทุกคนอันนี้เป็นก็มีห้องนอนอีกห้องนึงแล้วก็ก็มีแบบเป็นห้องน้ำเหมือนกันนะคะทุกคนแต่เขาแบบทำสีคล้ายๆแบบ สีเนี่ยเขาไปทำสีไม่เหมือนกันนะคะทุกคนทีละห้องเนี่ยเมื่อกี้ก็เป็นสีดำอันนี้ก็เป็นสีนี้เนาะ โอเคตอนนี้เราก็เดี๋ยวอยากไปดูข้างในแล้วอะเอออยากไปดูข้างบนอีกอะเพราะว่ามันมีข้างบนสวยนะคะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นระเบียงออกมาดูหน้าบ้านนะ คะโอ้ย perfect มากเลยนะคะทุกคนหลังเนี้ยก็แบบ เออเนาะแบบว่าเขาแบบตั้งใจทำเลยค่ะทุกคนก็เลยออกมาแบบว่ามันสวยขนาดนี้นะคะอ่ะไปดูข้างบนกันเลยไปดูข้างบนว่าของเขาแบบว่าจะจัดแบบสวย perfect ขนาดไหนค่ะโอ้โหดูเปียโนของเขาสิคะทุกคนมันสวยอะแบบสีสันแบบว่าเอาใจได้เลยนะคะทุกคนเอาใจแอดมินไปเลยนะคะแบบว่าแบบว่าเห็นบ้านหลังนี้รู้สึกว่ามันสวยอะชอบมากเลยนะคะตอนแรกเนาะแอดมินคิดว่าโอ้ต้องใช้ ID สอง ID แน่เลยแต่ไม่ใช่นะคะทุกคนเราก็แค่แบบว่าใช้ ID แค่ ID เดียวนี่แหละแต่ว่าได้โคตรคุ้มมากแบบว่ามันสวยนะคะทุกคนดูโซฟาของเขาสิคะกดเป็นแบบมันแพงนะคะทุกคนแบบมันมันหรูมากค่ะแบบโคตรจะ perfect มากเลยทีเดียวเลยนะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นระเบียงออกไปข้างนอกเหมือนกันแอดมินอาจจะชอบแบบชอบแบบบ้านหลังไหนที่แบบเขามีระเบียงแบบแบบเนี้ยมันมีระเบียงแบบทางออกแบบนี้ไงคะทุกคนมันสวยก็เลยแบบว่าเออชอบมากอะไรประมาณนี้นะคะก็คืออันนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งห้องของเขาก็มีแบบเออมีห้องน้ำมีอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนเหมือนบ้านจริงๆเลยอะแบบเข้าใจทำจริงๆเลยอะแอดมินชอบสุดๆเลยนะคะขอบคุณคนที่ทำบ้านหลังนี้มานะคะแบบ perfect มากเลยค่ะอ่ะตอนนี้เราก็แบบเออหน้าบ้านของเราก็ประมาณนี้แล้วเนาะบ้านหลังนี้ใหญ่นะคะทุกคนแอดมินน่าจะเดินแบบว่าไม่ทั่วหรอกแต่แอดมินก็ได้วาง ID ให้แล้วนะคะทุกคนอย่าลืมมารีวิวหรือว่ามาทำละครกันก็ได้นะคะโอ้ยชอบสุดๆเลยอะแบบว่าบรรยากาศหน้าบ้านแบบว่าโคตรจะ perfect มากทีเดียวเลยนะคะทุกคนค่ะตอนนี้พระเอกไปไหนเราก็ไม่รู้อะเนาะแต่ก่อนอื่นเผื่อแบบไม่อยากให้ทุกคนเสียเวลานานแอดมินก็แบบว่ากลัวทุกคนจะเบื่อไงคะทุกคนค่ะบ้านหลังนี้สวยมากจริงๆเลยเนาะตอนนี้แอดมินก็ขอลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะคะอย่าลืมกดติดตามแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจหา ID ใหม่ๆมาแจกอีกนะคะตอนนี้แอดมินก็ขอลาทุกคนไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ